3 นิสัยพาจนตลอดชีวิตไม่มีวันรวย ข้อที่ 1 ค่ะ เป็นหนี้โดยไม่คิดค่ะ ใช้อารมณ์ในการใช้จ่าย ใช้จ่ายเกินตัวค่ะ รายได้ต่ำรสนิยมสูง กินหรูอยู่แพง ใช้จ่ายเกินรายรับที่เราได้ พอสุดท้ายเงินไม่พอใช้ก็ไปกู้หนี้ยืมสิน หรือรูดบัตรเครดิต จนเข้าสู่วงจรหนี้เสีย สุดท้ายดอกทบต้นและเป็นหนี้ท่วมหัว นิสัยที่ 2 ค่ะ คือไม่มีการวางแผนชีวิตในอนาคตว่าในอนาคตอยากมีอยากได้อยากเป็นอะไร มองเพียงความสบายในวันนี้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ช่าง นิสัยที่ 3 ค่ะ เป็นคนที่ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่เติมความรู้ให้กับตัวเอง ไม่มีความทะเยอทะยานในชีวิต รอความหวังจากโชคชะตา รอความหวังลมๆแล้งๆจากการซื้อหวยเสี่ยงโชคต่างๆ และนี่ค่ะคือทั้ง 3 นิสัยที่พาจนและทำให้เราไม่มีวันรวยตลอดชีวิต ด้วยรักอยากทรงพลังครูนิค่ะ